สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูเมย์นะคะ ในใบงานที่สองนะคะ ในเรื่องของเลขยกกำลังเนาะที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ นักเรียนทราบมาดีอยู่แล้วนะคะ ว่าจำนวนเต็มบวกคืออะไร ลืมไปแล้วหรือยังเอ่ยจำนวนเต็มเดี๋ยวครูจะขอทบทวนให้นะคะจำนวนเต็มเนี่ยมีลูกสามคนจำได้ไหม มีจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบแล้วก็ ศูนย์นะคะ นี่คือลูกๆของจำนวนเต็ม ทีนี้วันนี้เราจะเข้าสู่ของในเรื่องของเลขยกกำลังนะคะ ที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกก็คือจำพวก ที่หนึ่งจำพวกนี้นะคะจำพวกที่หนึ่งอันนี้จำนวนเต็มบวกมีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนอาจจะสงสัยพวกเลขอะไรคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อะไรอย่างเงี้ยคะไปเรื่อยๆนะคะ เรียกว่าจำนวนเต็มบวก อ่ะในส่วนของเมื่อวานนะคะครูได้ สอนไปแล้วนะคะว่า อ่านว่าอะไรนะคะ แต่ละตัวเรียกว่าอะไร อย่างเช่นในตัวอย่างที่ครูกำลังยกตัวอย่างนะคะ อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าสามยกกำลังแปดนะคะ โดยมีโดยมีสามเลขนี้เป็นเลข ฐานนะคะ และก็มีเลขแปดตัวนี้เป็นเลขชี้กำลังนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูคำชี้แจง เขาบอกว่าให้บอกฐานและเลขชี้กำลังและพร้อมคำอ่านนะคะ หวังว่าจะไม่ยากเกินไปนะคะ ครูจะทำให้ดู หนึ่งข้อแล้วกันนะคะ อ่ะ มาที่ข้อสี่นะคะ ข้อสี่ ตรงนี้ ฐาน ฐานคือตรงไหน ฐานก็คือก้อนนี้ถูกไหมคะ ก็คืออะไร ลบเศษห้าส่วนเจ็ด นี่คือฐานนะคะ ส่วนเลขชี้กำลังก็คืออะไรเอ่ย เลขอะไร เลขสี่นะคะ คือเลขชี้กำลัง อ่านว่าอะไรคะ ลบเศษห้าส่วนเจ็ดแล้วมีวงเล็บ จำได้ไหมคะ เราจะอ่านวงเล็บว่าทั้งหมด เพราะฉะนั้น ข้อสี่นี้เราจะอ่านว่า อะไรคะ ลบเศษห้าส่วนเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสี่นะคะ เวลาเขียนก็เขียนลบ เศษ ห้า ส่วน เจ็ดนะคะ ทั้งหมด ยกกำลัง สี่หาเรียบร้อยแล้ว นะคะ ข้ออื่นให้นักเรียนลองไปทำเองนะคะ ทีนี้มาดูตอนที่สองข้อหกถึงข้อสิบสอง ให้นักเรียนหาค่าพร้อมบอกความหมาย ของเลขยกกำลังต่อไปนี้ ความหมายเนี่ย อย่างเช่นเมื่อวานบอกไปแล้วนะคะสิบยกกำลังห้าหมายความว่าอะไร สิบยกกำลังห้าแทนอะไรคะ มีเลขสิบถูกไหมคะเลขสิบคูณกันอยู่ทั้งหมดกี่ตัว เลขชี้กำลังบอกจำนวนตัวที่มาคูณใช่ไหมคะก็คือมีเลขสิบคูณกันอยู่ทั้งหมดห้าตัวก็กลายเป็นสิบคูณสิบคูณสิบ สามละคูณสิบคูณสิบนี่นะคะคือความหมายเนาะในทางเดียวกันเศษส่วนก็เหมือนกันนะคะเศษส่วนก็เหมือนกันเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังห้าก็หมายความว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณกันอยู่ทั้งหมดกี่ตัวคะห้าตัวนักเรียนก็เขียนไปสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวนะคะเรียบร้อยนะคะส่วนการหาค่าการหาค่าก็ให้นักเรียนหาจากความหมายของมันอย่างเช่นในข้อหกนะคะที่ครูทำให้ดูสิบยกกำลังห้าหมายความว่าสิบคูณกันอยู่ห้าตัวใช่ไหมคะเวลานักเรียนหาผลลัพธ์นักเรียนก็เอาสิบคูณกันห้าตัวซึ่งอันนี้ครูจะใช้เทคนิคลัดนะคะมีศูนย์อยู่ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้ามีศูนย์อยู่ห้าตัวนักเรียนใส่ไปเลยห้าตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะแล้วก็เหลืออะไรเหลือแต่เลขอะไรเลขหนึ่งคูณหนึ่งได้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 หนึ่งก็ใส่ไปหนึ่งเพราะฉะนั้นผลลัพธ์จะได้ทั้งหมดหนึ่งแสนได้ไหมคะอ่ะครูคะถ้าเป็นเศษส่วนล่ะอย่างข้อเก้าล่ะทำยังไงหาผลลัพธ์ข้อเก้ายังไงคะข้อเก้าก็ใช้วิธีการคูณธรรมดาการคูณเศษส่วนก็คือยึดหลักเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะนักเรียนก็คูณทีละตัวก็ได้อ่ะคูณเศษก่อนหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะคะหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งนะคะอ่ะก็เป็นหนึ่งเศษได้หนึ่งอ่ะทีนี้มาดูส่วนบ้างส่วนก็คูณทีละคู่ทีละตัวสองคูณสองเป็นสี่นะคะทันไหมสองคูณสองเป็นสี่สี่ไปคูณสองอีกเป็นแปดทันไหมคะแปดไปคูณสองอีกเป็นสิบหกสิบหกไปคูณสองอีกเป็นสามสิบสองก็เลยตอบเศษหนึ่งส่วนสามสิบสองได้ไหมคะวิธีการหาผลลัพธ์ธรรมดาธรรมดานี้ยังคะอ่ะมาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งสมมุติถ้าเลขฐานเป็นเลขจำนวนเต็มลบล่ะอย่างเช่นข้อเจ็ดกับข้อแปดนะคะนักเรียนจะทำยังไงจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะหาที่ว่างก่อน อ่ะสมมุติเป็นลบสามทั้งหมดยกกำลังสอง ลบสามทั้งหมดยกกำลังสองหมายความว่าอะไรคะหมายความว่า ลบสามคูณกันกี่ตัวคะ สองตัว ถูกไหมคะเพราะว่าเลขชี้กำลังเนี่ยเป็นตัวบอกจำนวนตัว อ่ะทีนี้เวลานักเรียนหาผลลัพธ์นักเรียนจะหายังไงนักเรียนก็จับคูณกันเลย เห็นไหมคะสามคูณสามได้เก้า แล้ว สามตรงนี้ลบสามเป็นเผ่า เผ่าลบ นะคะนี่ก็เผ่าลบ เผ่าเดียวกันผลลัพธ์เป็นบวกก็ตอบเก้า จำได้ไหม จำได้ไหมคะถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวคุณครูจะทวนในเรื่องของการ คูณจำนวนเต็มให้ฟังนะคะสั้นๆง่ายๆนะคะ ค่ะมาต่อกันที่ ทบทวนการคูณจำนวนเต็มนะคะเผ่าเดียวกันนะคะผลลัพธ์ คูณกันเป็นบวกเผ่าต่างกันคูณกันเป็นลบนะคะยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างของเผ่าเดียวกันนะคะเช่น ลบสองคูณลบสองอย่างนี้นะคะ เวลาคูณก็เหมือนกับเอาตัวเลขธรรมดานะคะมาคูณกันก็คือเอาสองคูณสองนะคะได้สี่ ได้สี่นะคะแล้วนักเรียนดูเผ่าลบเห็นไหมคะนี่ก็เผ่าลบเผ่าเดียวกันผลลัพธ์เป็นบวกก็ตอบสี่เฉยๆนะคะ อ่ะในส่วนของเผ่าต่างกันในส่วนของเผ่าต่างกันนะคะอย่างเช่นลบห้า คูณสองแบบนี้นะคะ เวลาคูณคูณเหมือนตัวเลขธรรมดาก็คือเอาห้าคูณสองนะคะห้าคูณสองได้ สิบ ให้นักเรียนมาดูตัวห้านี่เป็นเผ่าลบนะคะสองเป็นเผ่าบวกเผ่าต่างกัน ผลลัพธ์ต้องเป็นลบนักเรียนก็เติมลบเข้าไป พอเข้าใจเนาะ ทีนี้มาดูถ้าเกิดว่ามันคูณกันหลายๆตัวครูคะจะทำยังไง ตัวอย่างนะคะลบสองคูณลบสอง คูณลบสองคูณลบสองมีทั้งหมดห้าตัวนะคะ วิธีนี้ก็คือคิดเป็นคู่ๆนะคะคิดยังไง อ่ะคิดเป็นคู่ๆนี้ก่อน เผ่าลบนี่ก็เผ่าลบเผ่าเดียวกันผลลัพธ์เป็นบวกแสดงว่าได้เท่าไหร่คะอันนี้สองคูณสองเป็น สี่ พักไว้ ทันไหมทีนี้มาดูคู่นี้ ลบสองกับลบสองนะคะเผ่าเดียวกันผลลัพธ์เป็นบวกสี่เช่นเดียวกัน อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรค้างไว้อ่ะจากนั้นเราเอาที่เราพักไว้นะคะมีสี่หนึ่งตัวสี่อีกหนึ่งตัวแล้วก็ลบสองอีกหนึ่งตัวคูณกัน นะคะ สี่ตัวนี้คูณกับสี่ตัวนี้ เป็นสิบหกนะคะสิบหกสิบหก คูณกับลบสองนี้อีกเป็นลบสามสิบสอง ทันไหมคะสี่ตัวนี้คูณสี่ตัวนี้เป็นสิบหก เป็นเผ่าบวกนะคะ เผ่าบวกสิบหกคูณกับลบสองเผ่าลบเผ่าต่างกันผลลัพธ์เป็น ลบได้ลบสามสิบสอง คูณลบห้านะคะได้เท่าไหร่ที่เป็นคู่ก่อนเอาคู่นี้นะคะลบห้ากับลบห้าอันนี้ก่อนเผ่าเดียวกันใช่ไหมคะเผ่าเดียวกันผลลัพธ์เป็นบวกคู่นี้คูณกันห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้าทันไหมคะจากนั้นเอายี่สิบห้าไปคูณกับลบห้าตรงนี้ ยี่สิบห้าคูณ ห้าก่อนยี่สิบห้าคูณห้าได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถูกไหมคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วเรามาดูเผ่า ยี่สิบห้าเผ่าบวก ลบห้านี้เผ่าลบเผ่าต่างกันผลลัพธ์เป็น ลบนักเรียนก็ใส่ไป ทันนะคะ ทีนี้กลับมาที่ใบงานของเรานะคะใบงานที่สอง ตอนที่หนึ่งเหลืออยู่ทั้งหมดสี่ข้อนะคะให้นักเรียนไปทำเองส่วนตอนที่ สอง เหลืออยู่ ห้าข้อนะคะเดี๋ยวครูจะทำข้อสิบสองให้ดูนะคะก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะคะข้อสิบสองเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่เหมือนตัวอย่างอื่นเลยคือไม่มีวงเล็บจะทำยังไงนะคะ ลบสามยกกำลังห้าไม่ใช่ลบสามทั้งหมดยกกำลังห้านะคะหมายความว่าอะไรถ้าเรางงเราปิดเครื่องหมายลบตรงนี้ออกก่อนนะคะเหมือนที่ครูเคยสอนสามยกกำลังห้าเราแปลความหมายตรงนี้ก่อนสามยกกำลังห้าหมายความว่าสามคูณกันอยู่ทั้งหมดกี่ตัวคะ ห้าตัวใช่ไหมคะ สาม สี่ ตัว ถูกไหมคะอันนี้คือความหมายของสามยกกำลังห้า แต่ แต่อะไรแต่เรามีเครื่องหมาย ลบนะคะเรามีเรามีเครื่องหมายลบตรงนี้ อยู่ เราจะทำยังไง อ่าไม่ยากเลยนักเรียนก็แค่ใส่วงเล็บแล้วก็เติมลบ ของมันเข้าไป นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่ามันยกกำลังห้าแค่เลขสามให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาใส่เครื่องหมายลบทีหลัง เวลาคิดผลลัพธ์นะคะให้เราคิดในวงเล็บก่อนสำหรับข้อสิบสองนะคะ นักเรียนก็คิด ในวงเล็บก่อนนะคะสาม สาม เก้า ถูกไหม สาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สาม แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด สาม เท่าไหร่คะ สองร้อยสี่สิบสาม นักเรียนก็เอามาใส่ จากนั้นมันมีเครื่องหมายลบใช่ไหม ก็เติมลบเข้าไป เห็นไหมคะ เสร็จสรรพ